สี่พันเก้าร้อย บาท ถ้าคุณกำลังมองหาชุดฉาบที่เล่นที่บ้านแล้วข้างบ้านไม่ด่า ที่บ้านไม่ด่าไม่ว่าไม่มีปัญหาในเรื่องของเสียง และได้สีสันที่สวยงามวันนี้ AssawaMusic จัดมาให้อีกแล้ว เป็นเซตเซตละสีนะ มีทั้งหมด เจ็ด ใบที่ให้มาเลย เป็นฉาบมิ้ว อย่างดีพร้อมทำสีทำมาจากไทเทเนียมอลลอยทั้งหมดแต่ละใบเนี่ยมีอะไรให้บ้างในเซตเจ็ดใบของเรา ตัวแรกเลยจะเป็น hi-hat นี่ คู่หนึ่งสองใบขนาด สิบสี่ นิ้ว และมีตัวอยู่ไหน อันนี้ ride อันไหนฉาบวะ ฉาบ สิบหกอ๋ออยู่นี่อ่ะแล้วก็มีฉาบ สิบหก นิ้วให้อีกหนึ่งใบ โอโซน สิบหก นิ้วให้อีก China ที่เป็นขนาด สิบแปด นิ้วให้ด้วย และก็ขาดไม่ได้เลยก็คือ ride ยี่สิบ นิ้ว splash สิบ นิ้ว เอาไปด้วย กับชุดฉาบเพดัมบอยที่เป็นตัวไซเรนทั้งหมด เจ็ด ใบ ในราคาเพียงแค่ สี่พันเก้าร้อย บาท จากทางร้าน AssawaMusic จัดมาให้แล้วเล่นได้เล่นดีที่บ้านไม่ด่าข้างบ้านไม่ว่า ต้องชุดนี้เลย และสวยด้วย